สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปรับไฟหน้าจอนะครับของ Spender TM ห้าสามหนึ่ง DTV Plus นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Spender ห้าสามหนึ่ง DTV นะครับตัวนี้เป็นเครื่องแดงครับรองรับ หนึ่งร้อยหกสิบ ช่องนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาปรับความ ไฟสว่างของหน้าจอนะครับ ท่านจะเพิ่มหรือลดก็ได้นะครับวิธีปรับให้ทำแบบนี้นะครับ กดฟังก์ชันแช่ไว้นะครับปึ๊บ ให้เข้าโหมดเมนูนะครับ อันนี้เมนู สิบห้า นะครับ กดบวกนะครับนี่ครับไปเมนูที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับไปเมนูที่ ยี่สิบเอ็ด เราจะมาเพิ่มมาลด ไฟหน้าจออ่ามันมีอยู่มันมี สาม ระดับนะครับ ก็คือ อ่าถอยลงนะครับอ่าถอยลงนะครับอ่ามันก็จะหรี่ลงนะครับอ่าถอยลงนะครับ มันจะมี สาม ระดับครับ ถ้ากดลงอีกปุ๊บมันจะปิดเลยนะครับ เห็นไหมครับอ่าเลือกเอานะครับ ท่านจะเอาสว่างแบบไหน อันนี้ก็ระดับ หนึ่ง ระดับ สอง ความสว่างของหน้าจอนะครับนี่ครับอ่านะครับเลือกเอานะครับ อ่าหรือท่านจะปิดอ่าก็ได้นะครับ ปิดก็โอเคเลยนะครับอ่าผมสมมุติว่าผมจะเอาเป็นอ่าระดับที่หนึ่งนะครับ ได้ระดับที่หนึ่งแล้วนะครับ กดฟังก์ชันไปหนึ่งทีครับปุ๊บอ่ายืนยันการ อ่าตั้งค่าไฟหน้าจอนะครับอ่า นะครับไม่ยากนะครับไม่ยากอ่ะลองไปทำดูนะครับ ลองไปทำดูครับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ